สวัสสวัสดีค่ะ มาถึงเดือนความรัก ประจำราศีกันนะคะ เดือนกรกฎาค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติชม แล้วก็ติดตามที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ซึ่งมันก็ทำให้แม่หมอเองมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ อืม มาถึงเดือนนี้นะคะ ของชาวราศีกันนะคะธาตุดินนะคะ เดือนนี้เหมือนกับว่า <coughs> ต้องขอโทษนะคะ เสียงไม่ค่อยจะมีนะคะ พอดีแม่หมอไม่ค่อยสบายนะคะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะ เดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกเยอะเนาะ มีทั้งเบื่อแล้วก็เสียใจนะคะ ก็ตอนนี้เหมือนกับบางคนนะคะ เพิ่งจะผ่านการเลิกลามานะคะ เลิกลายังเสียใจอยู่นะคะ คุณเองก็ยัง อืม หมกมุ่นอยู่กับความโศกเศร้าอยู่นะคะ ยังมองความรักเก่าๆ ยังเสียดายมันอยู่ คุณเองไม่อยากที่จะเลิกมัน คุณยังรู้สึกว่าคุณเสียใจ แล้วก็ก็มีทั้งเสียใจ ทั้งเสียดาย อ่า นะคะ แล้วก็มีความเหมือนลึกๆมีความแค้น แค้นที่ถูกจับได้หรือว่ามีคนคนนั้นโกหก คุณน่าจะมีคนที่เข้ามานะคะ น่าจะเสียใจนะคะ เกี่ยวกับคนรอบข้าง ข้างๆกายคุณน่าจะเป็นคนรักนะคะ เสียใจจากคนรัก คนรักคนนี้นะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เจ้าชู้ เนื่องจากเขาเป็นคน เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ มีไหวพริบนะคะ มีคนลักษณะเป็นคนพูดจาดี คือถ้าเขาไม่จีบใคร คนอื่นก็จะเข้ามาจีบเขานะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีเจ้าเล่ห์นะคะ มีความเก่งเป็นในตัว ตอนนี้เลยมันทำให้คุณน่ะ คุณรู้สึกเบื่อหน่าย เพราะว่าคุณมองว่าความรักที่ผ่านมาน่ะ เป็นความรักที่มันเป็นความหวังของคุณ เป็นความรักที่ที่ผ่านมาเป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่ดีแล้วมันก็ มันก็จบลง คือมันเป็นความรักที่คุณน่ะ ไม่ได้ต้องจะ ไม่ได้ต้องการที่จะเลิกนะคะ แต่เหมือนกับว่าเราถูกทอดทิ้ง คุณเลยจะต้องเดินหันหลังให้กับมัน คุณจะต้องเดินจากไปกับความรักครั้งนี้โดยที่คุณเองก็ยังรักเขาอยู่ คุณเองยังไม่ได้เลิกรักเขาเลย แต่คุณมองไป คุณมองแล้วว่าความรักอ่ะ มันไปต่อกันไม่ได้นะคะ มันไปต่อกันไม่ได้ อืม ดูไพ่คุณ เออ มันไปต่อกันไม่ได้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณเองก็ปลง ปลงกับชีวิตนะคะ ลึกๆในใจของคุณเองอะ จริงๆแล้วอะ ไพ่บอกว่าลึก ก้นบึ้งคุณอยากให้มันจบนะคะ จบมันดีๆ มันก็จะ เอ่อ บางคนอะ อยากให้เป็นการจบที่ดีนะคะ ถามว่าจบที่ดีไหมนะคะ ในใจมันจะการจบที่ดีนะคะ แต่บางคนเขาจะบอกว่า เออ บางทีก็เขาอาจจะหวนกลับมานะคะ คนรักเก่าคุณก็อาจจะหวนกลับมานะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าคุณจบแล้วมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ สำหรับบางใครนะคะ ที่กำลังเลิกลามานะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าคุณเองรู้สึกว่า คือบางคนคุณอาจจะมี มี มีลูกด้วยกันมา คุณเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังเสียใจกับความรักครั้งนี้ คุณเลยตัดใจไม่ได้เท่าไหร่ ถึงแม้คุณจะรู้สึกแค่ไหน เขาบอกว่าให้คุณเดินหน้านะคะ ให้คุณเดินหน้า เพื่ออนาคตข้างหน้า เขาบอกให้ตัดใจและเดินไปข้างหน้า วางความรู้สึกไว้นะคะ แล้วสิ่งดีๆจะรอเราอยู่ ดูไพ่ใบนี้ ผู้ชายคนนี้นะคะ หันหลังให้กับถ้วย นั่นคือว่าเขายอมทิ้ง ความรู้สึก ยอมทิ้งสิ่งที่เขารักนะคะ เขาต้อง คือไม่ใช่ เราไม่ได้อยากจากเขาไปอ่ะ มันเป็นการจำใจจากนะคะ คุณก็ยังเสียดายความรักครั้งนี้ คุณเองก็ยังตอนเนี้ย ยังหมกมุ่นอยู่กับความรัก คุณก็ยังไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยตอนนี้ ตอนนี้คุณยังไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลย ยังแบบนั่งมองถ้วยอยู่นะคะ ถามว่าถ้ามีคน คนเข้ามาเองอ่ะ คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะ คุณยัง คุณ เพราะคุณเองยังหมกมุ่นอยู่กับความเศร้าอ่ะ ครั้งเก่านะคะ อืม สำหรับคน คนมีคู่บางคู่นะคะ คุณเองก็อาจจะใครที่รอนะคะ ที่จะมีบุตรนะคะ ที่จะมี มีลูกคุณนะคะ มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะ ใครที่ทะเลาะกันแล้วไม่เข้าใจกันนะคะ คุณก็อาจจะกลับเข้ามาเข้าใจกันนะคะ หรือว่าหวนกลับคืนมา ใครที่รอแฟนเก่ากลับมา ก็อาจจะสำหรับคนโสดนะคะ อ่า คนที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ อาจจะเป็นความรักแบบว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่แบบปุบปับค่ะ หรือว่าคนรักเก่าอาจจะหวนกลับเข้ามาก็ได้นะคะ แต่คนนี้อย่างที่บอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนมี เป็นคนเจ้าชู้นะคะ มีคนเข้ามา อืม สำหรับคนที่โสดมานานนะคะ ใครโสดนะคะ ดีใจด้วย ใครที่โสดมานานนะคะ ที่คุณหวงแหนความโสดของคุณน่ะ เออ เขาบอกว่าคุณจะได้เจอรักครั้งใหม่นะคะ อืม สำหรับคนที่เขาบอกว่ามีปัญหากันที่เลิกกันน่ะ เขาบอกว่า เออ คุณเองอ่ะ เป็นฝ่ายให้ หรือว่าเป็นผู้ให้กับความรักเสมอ คนรักของคุณน่ะ คือเขาเคยได้ เขาก็เหมือนบอกว่าเป็นฝ่ายรับอยู่อ่ะ คุณก็ให้เขาไปตลอดตลอดอย่างนี้นะคะ อืม มันเป็นบางทีมันก็ดูเหมือนไม่ยุติธรรมอ่ะ เพราะว่าคุณเป็นฝ่ายทำเพื่อเขาโดยตลอดกับความรักครั้งนี้ มันก็เลยทำให้คุณเบื่อหน่าย คุณเลยต้องยอมทิ้งนะคะ ความรักนั้นเพื่อจะจะเริ่มต้นใหม่สิ่งที่ดีกว่า นะคะ ถามว่ามีอุปสรรคเข้ามาไหม มันก็จะมีอุปสรรคเข้ามานะคะ ก็จะมีคนใหม่เข้ามา จะมีคนเข้ามานะคะ อืม ลักษณะเป็นพวกอาจจะคนใหม่เข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเราก็ได้นะคะ อืม ซึ่งคุณเองคุณก็มองหา นะคะ ความรักที่มันดูจริงจังนะคะ หรือว่าเป็นความรักที่มันสมบูรณ์แบบนะคะ เป็นความรักที่มันมั่นคง เพื่อที่จะ เออ เพราะว่าคุณเองอะไม่อยากที่จะไปพัฒนาหรือว่าเริ่มต้นใหม่กับใครอีก อืม ตอนนี้คุณ คุณที่เพิ่งเลิกมาเอง คุณก็ยังที่จะ เอ่อ ยังเบื่อๆอยู่ ยังไม่คิดที่จะมีใครอยู่นะคะ อืม ถามว่ามันจบด้วยดีไหม มันจบด้วยดีค่ะ แล้วมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่สถานการณ์ตอนนี้ คุณมีคนเข้ามา คุณก็ยังไม่ได้เลือกนะคะ คุณเองก็ยังเหมือนว่า ยังเสียดายความรักครั้งเก่าอยู่ คุณเองก็ยังรอให้คนรักเก่ากลับเข้ามาหาคุณอยู่ นะคะ แต่สำหรับคนโสดนะคะ อย่างที่บอกว่าดีใจด้วยนะคะ ใครที่โสดมานาน คุณก็จะมีคนเข้ามานะคะ อืม เข้ามาเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นความรักแบบปุบปับก็ได้นะคะ จะเป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่สมหวัง เป็นความรักที่อาจจะพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงาน แล้วก็มีลูกด้วยกันนะคะ สำหรับคนบางคนนะคะ ที่มีความรักที่ ที่จะมีการลงธุรกิจหุ้นด้วย ด้วยกันหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ คุณมีโอกาสได้แต่งงานด้วยกัน แล้วก็คุณอาจจะมีลูกด้วยกันนะคะ บางคนอาจจะ เอ่อ มีลูกด้วยกันโดยที่ คุณเองยังไม่ได้แต่งงานก็ได้นะคะ อืม นะคะ หรือว่าท้องก่อนแต่งนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวัง ใครที่นะคะ รอที่จะเปลี่ยนงาน คุณเบื่อจากงานเก่าๆเนี่ย คุณมีโอกาสนะคะ ได้งานใหม่นะคะ สำหรับใครที่มีการเดินทาง มีเกณฑ์จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ใครที่รอข่าว ข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับไปต่างประเทศนะคะ คุณจะได้ไปนะคะ แล้วค่าตอบแทนก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ยุติธรรมสำหรับคุณ ค่อนข้างที่จะเป็นที่พึงพอใจของคุณ เพราะว่าคุณเองตั้งใจที่จะเก็บเงิน ถามว่าช่วงนี้เขาบอกว่าค่อนข้างที่จะ เออ ให้เก็บเงินหน่อยนะ คุณอย่าใช้เงินตามอารมณ์นะคะ อืม เอ่อ ดูไพ่คือเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกเข้ามาล้วนๆนะคะ เขาบอกว่าให้คุณนะคะ เริ่มต้นใหม่ซะนะคะ อย่าเพิ่งไปเสียใจนะคะ หันหลังให้กับมัน เพราะว่าสิ่งใหม่ๆชีวิตใหม่ๆนะคะ รอคุณอยู่นะคะ ใช่อยู่คุณอาจจะต้อง บางคนอาจจะต้องพลัดพรากสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ เพื่อสิ่งที่ดี หรือคุณอาจจะต้อง เดินทางไปไหนสักแห่งนะคะ อ่า ไม่ได้อยู่กับบ้านนะคะ คุณอาจจะต้อง อาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะ อาจจะต้องจากครอบครัวไป แต่การจากไปเนี่ยเป็นการจากเพื่อสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่อนาคตนะคะ อย่างที่บอกว่าการเลิกลาของคุณในครั้งนี้อ่ะ มันไม่ มันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นค่ะ เพราะว่าคุณเองอ่ะก็ทำเพื่อความรักครั้งนี้มามากแล้ว เหมือนคุณเองก็เป็นฝ่ายให้ โดยที่คุณเอง ไม่ได้รับจากเขาเลยนะคะ อืม อ่า นั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าถ้าปัญหามีตอนนี้ให้คุณนิ่งก่อนนะคะ ให้คุณนิ่ง ให้คุณทบทวนกับสิ่งที่คุณเจอมานะคะ ลองพักดูนะคะ พักเราให้ใช้สติ นะคะ ใช้บทเรียนที่ผ่านมาให้คิด เนี่ย ผู้ชายคนนี้นั่งมองดูนะคะ สี่ดาบคือหยุดพักก่อนนิ่งนะคะ กับสิ่งที่เสียใจ แล้วคุณค่อยเดินหน้าต่อไป นะคะ อืม ใช่ สิ่งที่คุณจาก จากไปนะคะ ที่คุณยังมีความรู้สึกอยู่ จากไปทั้งๆที่คุณยังรักอยู่ อ่า คุณจะได้มีนะคะ โอกาสมีคนหยิบยื่นนะคะ หรือว่ามีความรักที่ ที่ดี หรือว่าเป็นความรักที่เขาค่อนข้างดูแลคุณได้นะคะ คุณจะได้รับความรักที่ดี หรือว่าความรักที่เท่าเทียมกัน หรือว่าการดูแลซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการที่คุณจะเดินจากไปจากสิ่งที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนรักของคุณนะคะ มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แล้วก็เป็น เป็นทำให้คุณน่ะมีความมั่นคงในชีวิตขึ้นด้วยนะคะ สำหรับเดือนนี้ก็อยากจะฝากไว้สำหรับอุปสรรคน่ะ ให้คุณนิ่งลองทบทวนกับปัญหาว่าที่ผ่านมาคุณทุ่มเทให้ความรัก โดยที่คุณให้ความรักของคุณน่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็น ในด้านเงินทอง คุณทรัพย์สิน คุณให้เขานะคะ หรืออาจจะเปย์ให้เขาเลยก็ได้ บางคนน่ะ เอ่อ เปย์ให้กับความรัก แต่เปย์แล้วคุณกลับไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ คุณดีแล้วแหละค่ะ ถ้าคุณเลิกกับเขา คุณจะได้เก็บ เก็บเงินเก็บทองนะคะ ข้างหน้าคุณจะได้เจอผู้ชายเข้ามา จะมีผู้ชายเข้ามานะคะ อาจจะมีผู้ชายที่เด็กกว่านะคะ ลักษณะธาตุลมค่ะ อืม ก็สำหรับชาวราศีกันนะคะ ประจำความรักประจำเดือนกรกฎาคมก็มีเท่านี้นะคะ อย่างที่บอกว่านะคะ ให้ฝ่าฟันไปให้ได้กับอุปสรรคครั้งนี้ ทุกคนนะคะ ต้องมีพบกันนะคะ ด้วยวาสนานะคะ จากกันด้วยโชคชะตา เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าการเจอกันของคนเราอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาจจะเป็นเพราะว่าบุญพาหรือวาสนาที่เราเคยทำมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว แต่เมื่อหมดบุญวาสนาแล้วนะคะ เราก็ต้องพลัดพรากจากกัน อันนี้เป็นสัจธรรมนะคะ คอยเตือนสติให้เราอย่าพยายามจมอยู่กับ จมกับ อืม ความเศร้า หรือว่าสิ่งที่มันมัวหมอง จนทำให้เราไม่อยากที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ